ใครผ่านไปผ่านมาบอกโอ้ยยายเล็กไม่ได้ข้าวดีหรอกมีแต่หญ้าขมหมดทำเทือกเราแหวกน้ำนี่นะหญ้ามันโผล่ก่อนข้าวอีกก่อนที่เราจะหว่านข้าว
ท่านก็พูดเกินไป วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะครับผม ตอนที่คุมเลนนะครับแนะนำ
แนะนำตัวเฟอร์ติสคุมเลนไป อ่า แล้วก็แนะนำคุ้มค่าก็คือตัวโครโมโซมโพนิลหมูบ้าบิน บวกกับบีทเพลิแบกของหมูบ้าบิน อ่า ให้ใช้หนึ่งขวดต่อห้าไร่ ตอนคุมเลนยังไม่บวก แต่พอคุ้มค่าบวกบีทเพลิแบกของหมูบ้าบิน
ข้าวแดงไหมพี่
ข้าวไม่แดงเลย
ทั้งสองคุมเลนก็ไม่แดง
ใช่คุมเลนก็ไม่แดง คุ้มค่าก็ไม่แดง สัมภาษณ์ป้าป้าป้ามาพอดีเลย
นี่แน่ตรงนี้แถวนี้เลยลูกเนี่ยเออแถวนี้เลยลูกเนี่ย
นู่นนะสุดนู่นเลยสุดนาเลย
ไปสุดหัวเนอคนานู่นน่ะแถวนี้เลยลูกเนี่ยเมื่อก่อนนี่ไม่ไปถึงตรงนู้นนะลูกกระเดือยอ่ะพอทำเทือกเราแหวกน้ำนี่นะหญ้ามันโผล่ก่อนข้าวอีกก่อนที่เราจะหว่านข้าวอีกกันแปลงนี่ครึ่งซีกเลยครึ่งหนึ่งด้วยถึงก็อยากนู่นเลยลูกน่ะไม่คุ้มขึ้นคุ้มหมดเลยลูกเนี่ยเอาไว้ไม่ไม่อยู่เลยค่ะนะใครผ่านไปผ่านมาบอกโอ้ยยายเล็กไม่ได้ข้าวดีหรอกใครผ่านไปผ่านมาบอกโอ้ยยายเล็กไม่ได้ข้าวดีหรอกของคู่นี้มันสามสิบไร่เออมีแต่หญ้าคุมหมดวู้รกมากแล้วไม่ใช้ตัวนี้ใช้ตัวยาเนี่ยก็หญ้าไม่ขึ้นเลยลูกเนี่ยเห็นไหมอ่ะป้าไม่ได้คุมเลนนะป้าคุมค่าอย่างเดียวเนี่ยมันตายหมดเลยนะเที่ยงไม่มีขึ้นเลยลูกเนี่ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วพ้นแล้วมาเห็นใบแล้วป้ายังพาไปที่ฝั่งนู้นอีกห้าสิบไร่น่ะนู่นก็ดูไม่ได้เลยที่หนูวิ่งมาถ้าหนูว่านี่หนูจะเห็นเลยข้างถนนน่ะติดต่อยาวตลอดน่ะนั่นน่ะห้าสิบไร่
อันนั้นคือ
ป้าอันนั้นยังเล็กกว่านี้ยังดูไม่ได้ลูกเพราะมันเพิ่งเพิ่งจะขึ้นน้ำป้าของป้านี่โอ้โหใครผ่านมามาว่าจะไม่เอาไม่อยู่หรอกไม่ได้คุมเลนไง
อันนี้เล็กกว่า เรายังดูไม่ได้ อ่า
ใช่คุมไม่ได้ไม่แดงเลยของป้าใครสารบอกเผาไหม้นะป้านะบอกไม่เห็นมันเผาไหม้เลยวะป้าใส่ยาแก่นะป้าใส่ต้องสองร้อยสี่สิบเนี่ยก็ยังบอกสารเลยยาตัวนี้ใช้ได้นะลูกนะเดี๋ยวให้บริษัททำให้ดีแล้วกันมาแนะนำให้ป้าใช้ป้าก็ใช้ป้าก็บอกคนโน้นคนนี้บอกคนนั้นนั้นมันก็ไปซื้อยาแพงทำไมนี่เขาเขาก็อยู่แถวนี้ตอนนั้นดูไม่ได้เลยนะป่าเนี้ยไอเนี้ยกระเดือยอ่ะมันจะขึ้นแหละต้นเล็กๆอ่ะถือว่ายาเก่งอ่ะใช้ได้เลยอ่ะก็ยังบอกว่าสารอย่าให้บริษัทเขาใส่ยาอ่อนกว่านี้นะเดี๋ยวให้ให้เออรักษาคุณภาพไม่ใช่ขายดีแล้วทำอะไรมาให้ก็ไม่รู้ตายเลยนะเสียเสียโฆษณาคนขายนี่นะ
จริงจริงคนทำมาเขารู้ไง
เพราะเราใส่ยาป้าผสมยาเองเลยนะป้ามาสักเองเลยนะอย่าให้บริษัทเขาใส่ยาอ่อนกว่านี้นะไม่ใช่ขายดีแล้วทำอะไรมาให้ก็ไม่รู้ตายเลยนะ